เคยไหมตอนเด็กๆ ครูชอบเล่านิทานให้ฟัง แล้วเราก็คิดในใจ เมื่อไหร่จะจบเนี่ย แต่นิทานบางเรื่องมันฝังอยู่ในหัวเราไปตลอดกาล วันนี้ผมจะเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่ง รับรองว่าฟังจบแล้ว คุณจะได้อะไรมากกว่าความสนุกแน่นอน เรื่องมีอยู่ว่า ในวันที่แดดเปรี้ยงๆมดตัวน้อยขยันขันแข็งขนอาหารเข้าบ้านกันจ้าละวัน ตัวหนึ่งแบกเมล็ดพืช อีกตัวลากเศษผลไม้ ทุกตัวมุ่งมั่นสุดๆ แต่แล้วก็มีตั๊กแตนตัวหนึ่งเกาะอยู่บนกิ่งไม้ ร้องเพลงอย่างสบายอารมณ์ ไม่สนใจโลก ไม่แคร์อะไรทั้งสิ้น มดตัวหนึ่งเห็นเขาก็อดไม่ได้ที่จะเตือน เฮ้ ตั๊กแตนเพื่อนญาติทำไมไม่เก็บอาหารไว้บ้างล่ะ เดี๋ยวหน้าหนาวก็มาถึงนะ ตั๊กแตนหัวเราะร่วน โธ่ยังอีกนานน่าตอนนี้ขอสนุกก่อนดีกว่า แล้วมันก็ร้องเพลงต่อ มดได้แต่ส่ายหัว แล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองต่อไป เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก ลมหนาวเริ่มพัด ใบไม้เริ่มร่วง ฤดูหนาวมาเยือน เหล่ามดซุกตัวอยู่ในรังอย่างอบอุ่น ปลอดภัยและอิ่มหนำสำราญ แต่ตั๊กแตน ตั๊กแตนตัวสั่นงันงก หิวโหยไม่มีอะไรจะกิน มันเดินโซซัดโซเซไปเคาะประตูบ้านมด ช่วย ช่วยแบ่งอาหารให้ฉันบ้างได้ไหม ฉันหิวเหลือเกิน มดส่ายหน้า ตอนที่พวกเราทำงานอย่างหนัก นายเอาแต่ร้องเพลง ตอนนี้ก็ต้องรับผลกรรมไป ตั๊กแตนรู้สึกละอายใจเป็นอย่างมาก มันสัญญาว่าปีหน้ามันจะขยันขันแข็งทำงานเหมือนมดบ้าง และเมื่อฤดูหนาวมาถึง คุณก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ความขยันไม่เคยทำร้ายใคร เป็นวลีที่ตอกย้ำเรื่องนี้ได้ดีจริง ๆ เห็นไหมครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ามัวแต่สนุก จนลืมเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต เพราะคนที่ขยันเท่านั้นถึงจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริง แล้วคุณล่ะครับกำลังเตรียมพร้อมสำหรับอะไรในอนาคต